สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปการทำนายดวงนะครับของคนที่เกิดทั้ง 7 วันเนาะในส่วนของคนที่เกิดวันจันทร์นะครับคลิปนี้นะครับเป็นการทำนายโดยกว้างนะครับไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งเนาะอันไหนที่ไม่ดีไม่ต้องไม่ใช่ก็ไม่ต้องรับไปครับอันไหนที่เป็น กำลังใจดีๆนะครับที่หรือเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเอาไปป้องกันได้นะครับในเดือนเมษายนนะครับคลิปนี้เป็นของเดือนเมษาเนาะ ก็สามารถรับไปได้เลยนะครับถ้าไม่สะดวกดูกับโดขอให้ดูกับผู้พยากรณ์ที่ท่านไว้ใจนะครับหรืออย่างน้อยก็แต่ว่าอย่างน้อยก็ฝากกด like กด Share กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเพิ่งทำมา2เดือนนะครับก็ได้รับ feedback มาค่อนข้าง แนวโน้มดีนะครับแล้วก็มีทั้งเสียงว่าให้ปรับตรงนั้นนะตรงนี้นะอะไรเงี้ยโดก็จะพยายามปรับให้นะครับแล้วก็ เดือนนี้เป็นเดือนแรกของเดือนเมษาเนาะโดจะมีในเรื่องของทำ12 ราศีให้ด้วยนะครับก็ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ คอมเมนต์นิดนึงนะครับว่าตรงมากน้อยแค่ไหนเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง สับไพ่สดนะก็รอนิดนึง <laughs> แล้วมันจะมีในเรื่องของดวงที่เป็นดวงความรักให้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เกิดทั้ง7วันแล้วก็12ราศีเหมือนกันนะครับเดือนนี้โดนทำเยอะมากครับเยอะจริงๆนะครับก็ฝากกด like กด Share ด้วยครับ เนาะ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เช้าวันจันทร์เป็นยังไงบ้างนะครับมาเริ่มกันเลย Ace of Pentacles นะครับ King of Cups <clears throat> Page of Wands Queen of Pentacles อู้ ทำไมการเงิน Ace of Wands ขึ้นมา2ใบเลยThe Wheel of Fortune นะครับ Five of Pentacles นะครับ Ten of Cups Two of Wands The Sun คนวันจันทร์ครับ เดือนเมษาเป็นเดือนของคุณแล้ว โดอ่านตามหน้าไพ่นะ ไม่ใช่ว่าวันเกิดโดจะอ่านอะไรก็ได้ไม่ใช่นะครับ แต่บอกเลยว่าเดือนหน้าเป็นเดือนของคุณ นะครับเพราะอะไร อย่างแรกเนาะ ช่วงนี้บอกเลยว่าก่อนเข้าเดือนเมษามันเป็นช่วงแห่งการบุกเบิกและคุณเตรียมความพร้อมในเรื่องของการทำงานค่อนข้างเยอะ มันก็เลยทำให้คุณค่อนข้างเหนื่อย <laughs> เหนื่อยแล้วดียังไง เหนื่อยแล้วดีดีแน่นอนครับ ดีจริงๆนะครับ เพราะอะไร อย่างแรกเนาะโดเห็นเลยว่าคุณวางแผนในเรื่องของการขยับขยายงานหรือในเรื่องของการทำงานอะค่อนข้างเยอะนะครับ ในกรณีว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้าคนนะ คุณค่อนข้างที่จะมีความคิดที่จะแบบ สร้างสรรค์งานใหม่ๆออกแบบวิเคราะห์งาน วางแผนงานอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างรัดกุมในเรื่องของการทำงานนะครับ และค่อนข้างปรับตัวในการทำงานได้ค่อนข้างโอเค แต่ อย่าคิดอย่างเดียวนะครับ สิ่งหนึ่งที่โดยอาจจะต้องอันนี้อย่างคือคิดด้วยแล้วต้อง action ด้วย เพราะบางทีอะ คิดนานไปนิดนึง <laughs> คิดนานไปนิดนึงนะครับ บางทีโอกาสมันไม่รอคุณน่ะ ก็ต้องเข้าใจว่าบางทีโอกาสมันไม่รอคุณนะครับ บางทีโอกาสมันเข้ามาแบบปุบปับกับกระทันหันด้วยนะ แล้วถามว่าการเงินคุณน่ะ ที่มันเคยมีปัญหามาก่อนหน้านี้ฟื้นแน่ๆครับ ฟื้นแน่ๆ เพราะในเรื่องของการเงินน่ะ ขึ้นมาหลายใบเลยนะ เอาจริงๆ แล้วพูดตรงๆ มันอาจจะมีในเรื่องของความคาดหวังบางอย่างในเรื่องของการงานด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้คุณน่ะไม่เคยได้ แต่ อย่าโฟกัสกับ อย่างแรกเนาะ ในเรื่องของการเงินเหมือนกัน อย่าให้ใครหยิบยืมตังค์ อย่าลงทุนผิดประเภท อย่าทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองไม่ศึกษาให้ดี นะครับ แล้ว พูดตรงๆว่าโดเห็นในเรื่องของความเป็นครอบครัว การ support จากผู้ใหญ่ แล้วพูดตรงๆว่า ถ้าคุณละเมียดในเรื่องของการทำงานอะพูดตรงๆจบสวยครับ เพราะไพ่สรุปคือ The Sun ความสำเร็จอะมันเหนื่อยแล้วมันคุ้มอะมันอิ่มอะ ทั้งเดือนอะ อิ่มเอมอะมันมีความสุขอะแล้วบางคนอะมันมีในเรื่องของ การทำงานที่แบบบางคนอาจจะรับ2จ็อบ3จ็อบเนาะ มีแผนที่จะทำในเรื่องของธุรกิจเสริมเพิ่มเติมอีกนะบางคนอาจจะทำได้อีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถามว่า ได้ฤกษ์แล้วครับได้จังหวะของคุณแล้ว โอกาสของคุณมาแล้วครับ แล้วมันมีในเรื่องของ income คุณจะได้ตังอะไรที่มันควรจะเป็นของคุณอะมากขึ้น โอ้ดีนะครับแต่ อย่าคิดอย่างเดียว action ด้วยนะครับThe Emperor นะครับการงานขึ้นมาโอ้โหโอ้โห บางคนนะทำงานเกี่ยวกับ ต่างที่ต่างถิ่นบริษัทข้ามชาติอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับภาษานะครับหรืองานข้าราชการงานที่เป็นบริษัทที่ รัฐวิสาหกิจอะครับที่เป็นในเรื่องของการดูแลผู้คน จำนวนมากๆนะครับแล้วแต่อยากให้ระวังนิดนึงนะ อารมณ์คุณก็ ตัดสินใจบางทีอย่างที่โดบอกเนาะ ละเมียดกับมันแต่ไม่ใช่ตัดสินใจทันทีเก็บข้อมูลดีๆก่อนนะครับ แต่งานเยอะไหมโคตรเยอะเลย <laughs> บางคนอาจจะได้รับการจ้างงานใหม่ด้วยนะ เพราะมันมีในเรื่องของ justice ขึ้นมานะครับ เอาขึ้นมา2ใบเลย ขออนุญาตวางครอบเลยแล้วกันนะฮะ Four of Wands มันเหนื่อยจริงๆ <laughs> มันเหนื่อยจริงๆ ภาระงานมันเยอะขึ้นจริงๆนะครับ แต่ถามว่าเหนื่อยแล้วคุ้มไหม คุ้มครับ คุ้มกับ1บางคนอาจจะได้ ถ้าบางคนทำงานที่เป็นข้าราชการอยู่แล้วครับ มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะได้ หรือทำงานบริษัทแล้วที่เป็นหลักเป็นฐานเลยนะ เป็นตำแหน่งตรงนี้ คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้ทำภาระงานเพิ่ม แต่ความมั่นคงมา และงานส่วนใหญ่เป็นงานที่เน้นในเรื่องของการควบคุมคน งานธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ทนายความนู่นนั่นนี่ งานที่ต้องบุกต้องลุยต้องชนกับคนเยอะๆ หรือต้องติดต่อกับคนเยอะๆ และบางคนน่ะทำในเรื่องเกี่ยวกับภาษาหรือต่างที่ต่างถิ่น งานเซลล์งานอะไรอย่างเงี้ย งานเซลล์ไหม ไม่เซลล์สิ <laughs> ไม่ใช่งานเซลล์ แต่ว่ามันจะเป็นเรื่องของบริษัทข้ามชาติอ่ะที่เป็นในเรื่องของการใช้ภาษา การพูดคุย การติดต่อการเจรจา ทางไกล ออนไลน์ก็ได้ หรือแม้กระทั่งงานที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้หมดเลย แต่เหนื่อยนะ เหนื่อยแล้วดี เหนื่อยแล้วคุณเห็นผลในระยะยาวอ่ะ เอาไหมล่ะ <laughs> แค่นั้นเลยครับ การเงิน เดท บางคนน่ะมัน บางคนอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเสียตังไปกับงานสีดำเนาะ ถ้าเกิดขึ้นจริงๆก็ขอแสดงความเสียใจล่วงหน้านะครับ แต่ถ้าไม่เกิดขึ้นเนาะ มันอาจจะกลายเป็นว่าคุณอาจจะได้ มีเงินในเรื่องของการลงทุนเกี่ยวกับบางคนอาจจะมีในเรื่องของธุรกิจการเทรดหุ้นนะครับ การคริปโตอะไรพวกเนี้ย มีแน่ๆครับ หรือคุณอาจจะได้วางแผนในเรื่องของ บางคนอาจจะ ทำงานเกี่ยวกับงานซื้อมาขายไป หรือเงินที่คุณจะได้อะคนที่ทำเกี่ยวกับความเป็นความตายอาชีพหมอแพทย์พยาบาลประกันวินาศภัยอะไรเงี้ย เด่น คุณจะได้เงินตรงนี้เยอะ มากๆนะครับ เสียตังค์ไปกับการเดินทาง ค่ารถยวดยานพาหนะเนาะ หรือบางทีมันอาจจะได้มาจากการเดินทางไปทำงานอะ งานออนไลน์ นะครับ อู้ขึ้นแต่ใบใหญ่ๆเหมือนกันเนี่ยเอาจริงๆ คุณจะไม่มีโชคการเงินเลยเหรอครับ <laughs> มีนะครับบอกเลยนะครับ ขออีกใบ <laughs> ครบ5ใบพอดี แต่มันเหนื่อยก่อนจริงๆ คือยิ่งใครที่ทำเป็นฟรีแลนซ์นะครับ จับมากกว่า2งาน3งานนะครับ คุณฟื้นเลยนะครับ คือ อารมณ์ง่ายๆเหมือนตายแล้วฟื้นอ่ะ <laughs> คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบจมมาหลายเดือนละ เดือนนี้เป็นเดือนของคุณนะครับ แค่นั้นเลย ไม่พูดเยอะ เจ็บคอ นะ แต่ถ้าจะเสียหรอ ก็อย่างที่เราบอกเนาะ ถ้าไม่ใช่งานสีดำมันเหมือนกับว่า สั่งของออนไลน์ <laughs> ก็ได้ หรือบางทีมันอาจจะเป็นแบบยืดยานพาหนะการเดินทาง แต่ว่า โดเห็นว่าคุณได้มากกว่าเสียแน่ๆ เพราะการเงินคุณขึ้นมาแต่แรกเลยนะ เอาจริง อ่ะ ความรัก The Hangman อ้าว Lucky in Game แล้วอย่า จะ Lucky in Love ไหมเนี่ย Four of Swords Six of Swords King of Swords อู้ Nine of Pentacles คนโสดก่อนนะ คนโสดจ๋า อย่างแรกเนาะ move on จากคนเก่าๆบ้างก็ดีนะครับ move on จากเรื่องเก่าๆ ความรู้สึกเก่าๆบ้างนะครับ หรือบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามายังไม่ใช่สเปคคุณเท่าไหร่ แค่นั้นเลย แล้วมันเหมือนกับว่า อาจจะมีข้อดี อาจจะมีเรื่องดีๆด้วยก็ได้นะครับ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนาะ ถ้าคุณ เพิ่งตัดจบอะไรกับใครมาเนาะ ทบทวนตัวเอง อยู่กับตัวเองสักพัก คนใหม่ๆมาครับ เสน่ห์คุณแรงปี๊ดกว่าเดิมอีก แต่คนที่มาเนี่ย เขาค่อนข้างจะพยายามควบคุมคุณหน่อย ต้องอาจจะตึงกับคุณไปบ้าง เนาะ ก็ลองดูแล้วกันว่ารับที่เขาเป็นคนแบบนี้ได้หรือเปล่า แรงเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าเป็นคนที่แรงๆ พอเห็นไพ่ดาบเต็มเลย จะถามว่าสายเปย์ไหม สายเปย์เหมือนกันครับ <laughs> ดุแต่เปย์ รับไหวไหมนะครับ คนมีคู่ก็ต้องบอกว่า ก่อนหน้านี้ถ้า อาจจะเป็นช่วงในการทบทวนความสัมพันธ์ แต่โดก็มองว่าไปมีการไปต่อกันนะครับ อีกคนนึงนั่ง อีกคนนึงพายอ่ะ แล้วแถมฝ่ายชายจะแบบ หึงคุณอะ ถ้าคุณแบบโปรยเสน่ห์มากขึ้นกว่าเดิมนะ หรือฝ่ายชายอาจจะแบบ เงื่อนไขเลยว่าคุณต้องเป็นแบบนี้ให้ฉัน คุณต้องแบบนั้นให้ฉัน ทำไม่ได้ก็ อยู่ห่างกันสักพักได้เลยนะครับ ก็ลองดูแล้วกันเนาะว่าเป็นกรณีไหนนะครับ คือเมื่อคืนน่ะนอนน้อยนิดนึงนะพอดีว่าแก้วิดีโอของดวงรายสัปดาห์นะครับ ก็อาจจะมีแบบ หวัดบ้างอะไรบ้างเนาะ แต่ไม่ได้เป็นขนาดนั้นนะ รับรสรับกลิ่นรับอะไรได้อยู่นะครับ ยังไม่มีไข้ยังไม่รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับ สุขภาพเป็นไงบ้าง Six of Cups แพ้ดอกไม้แพ้เกสรดอกไม้ ระวังเรื่องความดันนะครับความเครียดความดันแล้วก็ การเดินทางทุกชนิดเนาะหรือการทำอะไรที่เร็วๆเกินไปอะครับบางทีมันอาจจะมีผลต่อร่างกายเนาะ จริงๆด้วยบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกว่า ทานน้ำน้อยไปหรือเปล่า ออฟฟิศซินโดรมครับแล้วก็เหมือนแพ้อะไรสักอย่างอะแพ้เกสรดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ สภาพจิตใจคุณอาจจะต้องฮิลนิดนึงเพราะว่าถ้าหนักเกินไปบางทีอาจจะแบบ เครียดสะสมแล้วบางทีภาวะซึมเศร้าอ่ะมีแน่ๆนะครับ ความเครียดกดดัน อาการทางจิตอ่ะมีแน่ๆครับ อย่างใดอย่างหนึ่งเนาะก็ลองดูแล้วกันเนาะว่า รับได้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ทีนี้ขยาย The Sun เป็นอะไรได้บ้างนะครับขอ3ใบ โอ้ อะอย่างแรกก่อน ต้องบุกต้องลุยต้องสู้ต้องนะครับ ได้มาจากความสามารถคุณแน่นอน นะครับแล้ว ค่อนข้างเด่นในเรื่องของการใช้วาทศิลป์ด้วยวาจาเป็นเอกมากเลย วาจาเด่นแล้วก็ ความสำเร็จอะได้มาจากการต้องคุณต้องบุกต้องลุยต้องไฟท์บางทีมันอาจจะมีอุปสรรคบ้างหรือบางทีมันอาจจะมีแบบบางอย่างที่บางทีมันอาจจะทำให้คุณบั่นทอนเนาะมันอาจจะให้คุณมันอาจจะมีความเครียดความท้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอาจจะเกิดจากตัวคุณเอง หรือบางทีอาจจะเป็นการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมไว้นะครับ นักรบอะครับบางทีมันก็ต้องพร้อมทุกสถานการณ์เนาะขึ้นชื่อว่าต้องออกรบแล้วอะ ออกทัพจับศึกอะ เพราะว่าเนี่ยมันต้องบุกต้องลุยจริงๆสู้แล้วดีครับสู้แล้วความสำเร็จคุณไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน คือเหมือน อย่างที่โดบอกอะครับเหมือนคนตายแล้วฟื้นเลยครับเอาจริงๆเพราะว่าเดือนมีนานี่ก็เหมือนคุณก็ทรงๆมาตลอดเนาะ แล้วคุณอาจจะแบบเห็นผลลัพธ์จากการที่คุณ hard worker ด้วยก็ได้นะครับอ่ะทีนี้ไพ่เราขึ้นอยากบอกอะไร ขยายหน่อยสิ Be in service ครับ อย่างแรกเนาะ Infinity Blessing อะไรอ่ะ Contemplation แล้วใบสุดท้าย Shift your energy โอเค อย่างแรกเนาะโดเห็นเลยว่า พลังงานโดยรวมของเดือนนี้มันคือ 1 การต่อสู้กับอย่างที่โดบอกครับบางที ในเรื่องของการเงินเนาะมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับ มันอาจจะมีในเรื่องของการเงินที่บางทีคุณอาจจะเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ในบางครั้งในบางอย่าง หรือมันอาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมที่บางทีคุณอาจจะยอม เอาพิมเสนนะไปแลกกับเกลือบ้างเนาะ ในอีกกรณีหนึ่งเราก็มองว่า ยอมเหนื่อยยอม เหนื่อยกับอะไรที่เรารู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับเราดีกว่า อาจจะเป็นทรงนี้ก็ได้ครับเหนื่อยกับอะไรที่เรารู้สึกว่าเราคุ้มค่าอย่าไป ลดคุณค่าหรืออยู่ในที่ที่คนเขาไม่เห็นค่าเราอะครับแค่นั้นเลยเพราะว่าโดมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณ เดือนนี้คุณ ไม่รู้คุณเอาความใจกว้างหรือความใจเย็นอะไรมาจากไหนนะ หรือแม้กระทั่งว่าการ support ใครในเรื่องของการทำงานอะไรก็ต่างๆเนาะ มันมีขึ้นมาจริงๆนะครับหรือแม้กระทั่งว่า บางคนเขาอาจจะเข้ามาหวังในเรื่องของผลประโยชน์คุณด้วยอันนี้ก็ต้องดูดีๆนะครับ ทีนี้3ใบขยายออกมาเนาะมีในเรื่องอะไรบ้าง เป็นผู้ให้ที่ดีนะครับ ไม่ได้บอกว่าโอ้เท่าไหร่ก็ใจกว้างหมดไม่ใช่ หรือบางทีมันจะ มีในเรื่องของอาจจะแบ่งไปทำบุญบ้าง ทำบุญก็ตามกำลังศรัทธาหรือบางทีเราทำเท่าที่เราไหวทำกับ คน พ่อแม่เนาะ หรือสิ่งที่เรานับถือสิ่งที่เราสบายใจและทำที่เราเท่าที่เราไหว แต่ถามว่าหรือแม้กระทั่งว่าการให้อภัย การให้อภัยเลยนะ โดยมีความรู้สึกว่าบางทีอาจจะมีคนที่แบบเข้ามาหวังอะไรบางอย่างจากคุณแล้วมันทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจโดยต้องบอกแบบนี้เลย แล้วมันเหมือนกับว่าอยากให้คุณปล่อยวางในบางเรื่องออกไป เนาะ มันมีจริงๆนะครับ แล้วเดือนนี้มันเหมือนกับว่า สิ่งที่มันจะตอบแทนคุณน่ะ ผลลัพธ์ที่คุณออกมามันอาจจะไม่ได้ใช่แบบ เขาอาจจะไม่ได้ช่วย support งานเนาะแต่อาจจะมา support อะไรบางอย่างเช่น support กำลังใจ support ความรู้สึกในเรื่องของการทำงานได้ด้วยอะไรเงี้ย คุณอาจจะได้รับกลับมาในรูปแบบที่อาจจะไม่ใช่เงินทองมากมายอะไรแต่มันมีคุณค่าทางใจกับคุณแน่นอนนะครับ ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องความสัมพันธ์นะดูตีแบบนี้แล้วกัน compensation เนาะอย่างแรกเนาะดูบอกแล้วในเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนแห่งการที่คุณนะอาจจะบุกเบิกอะไรมานานละ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะเพราะฉะนั้นอย่าคิดอย่างเดียวนะครับขอให้เตรียมความพร้อมไว้ว่า เมื่อถึงเวลา คุณจะเห็นเลยว่าเช่น สมมุติว่าถึงเวลาโอเค คุณเห็นแล้วว่าเอ้ยอันนี้ฉันต้องไฟท์หน่อยนะ เต็มที่เลยครับ ไฟท์ในที่นี้คือไฟท์แบบเป็นเหตุเป็นผลนะไฟท์เพื่อให้เกิดงานนะเช่นบางคนอาจจะมีในเรื่องของการแบบถูกเรียกสัมภาษณ์งานเนาะกระทันหันหรือบางทีอาจจะมีในเรื่องของการที่แบบ พร้อมและมั่นใจแล้วว่า มีคนรับแล้วแน่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดนะครับเด็ดขาดเมื่อจำเป็น มองให้ขาดมองให้ละเอียดมองให้รอบคอบนะครับ ราชสีห์เป็นเรื่องของความเป็นสัตว์ที่เป็นเจ้าป่าเนาะ มีความสง่างามในตัว สวยงามแต่สง่างามในแบบที่คุณเป็น เพราะฉะนั้นอย่าเป็นอะไรในสิ่งที่ คนอื่นไม่ได้เข้าใจในตัวคุณ คนไหนที่ไม่ได้ support คุณไม่ได้เข้าใจในตัวคุณคุณก็ปล่อยไปเลยครับแค่นั้นเลย มันมีเหมือนกันนะคนที่แบบ ไม่ได้เห็นคุณค่าคุณแล้วบางทีมาหวังผลประโยชน์อะไรกับคุณอ่ะมี แต่ถามว่าเดือนนี้ คุณจะตัดสินใจอะไรได้แบบ มั่นใจอ่ะมันกลับมามั่นใจในตัวเองกลับมา มองเห็นว่าตัวเองอ่ะสามารถทำอะไรได้บ้างแหละเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งของคุณเพียงแต่ว่าคุณอาจจะต้องไว้ใจให้ถูกคนหรือโฟกัสให้ถูกคนโฟกัสงานให้ถูกจุดโฟกัสในสิ่งที่คุณควรโฟกัสจริงๆเดือนนี้คุณน่าจะได้เห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้นและ sense คุณน่าจะแรงมากๆด้วยนะครับ Shift your energy อย่างแรกเนาะ โดบอกแล้วว่าอย่า fight อะไรที่ ไม่จำเป็น อย่าสู้อะไรที่มันมีความรู้สึกว่าเราไม่มั่นใจอะ ไปแล้วก็ไม่รู้จะเจออะไรอย่าไป เก็บแรงไว้สู้ในสิ่งที่คุณมั่นใจดีกว่าสิ่งที่คุณมีความรู้สึกว่าฉันทำได้แล้วมันทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับตัวคุณเองแค่นั้นเลยครับขอบคุณมากนะครับสำหรับชาววันจันทร์นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสำหรับ ดวง คุณเกิดราศีไหนเนาะก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ